สวัสดีค่ะ วันนี้ศูนย์บริหารข้อมูลตลาดแรงงานภาคกลาง จะพาไปรู้จักอาชีพใหม่ที่น่าสนใจในยุคสังคมดิจิตอล Drone Specialist คืออาชีพที่เกิดขึ้นพร้อมๆกับการพัฒนาด้านไอทีของยุคดิจิตอล กระแสความนิยมของอากาศยานไร้คนขับ หรือที่เรียกกันว่าโดรน ความสวยงามจากมุมมอง Bird's Eye View นับได้ว่ามาแรงและหยุดไม่อยู่ แต่การจะบังคับโดรนเพื่อถ่ายภาพมุมสูงอย่างมืออาชีพนั้นเป็นเรื่องที่ไม่ง่าย อากาศยานไร้คนขับ คือการที่ทำให้เราได้ภาพมุมสูง มาโดยที่ประหยัดค่าใช้จ่าย จากแต่เดิมที่เราต้องถ่ายภาพมุมสูง ด้วยการนั่งเฮลิคอปเตอร์หรือเครื่องบิน ทำให้มีภาระค่าใช้จ่ายสูงมากในแต่ละครั้ง ที่จะบินขึ้นไปถ่ายภาพมุมสูง การบังคับโดรนไม่ใช่เรื่องยากแต่ก็ไม่ง่าย เพราะอาจต้องเจอกับปัญหาเฉพาะหน้า อาทิ สภาพอากาศไม่เหมาะสม หรือถูกจำกัดการบินชั่วคราว ถ้าเป็นงานที่เร่งรีบ หรือต้องการภาพที่คมชัด ผู้บังคับจะต้องแก้ไขปัญหาเหล่านี้ให้ได้ทันท่วงที นั่นเป็นสาเหตุให้ค่าตัวของ Drone Specialist สูงไม่ใช่น้อย อาชีพอะไรบ้างที่จะต้องใช้โดรนมาเป็นตัวช่วยหนึ่ง ที่จะคอยสร้างสรรค์จินตนาการแนวทางใหม่ๆ และมีประโยชน์ต่องานที่ทำอยู่ เรามาดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ หนึ่ง Digital Marketing ใช้โดรนเป็นเครื่องมือหนึ่งที่ต้องมีในแผนการตลาด เช่น แผนเปิดตัวสินค้าใหม่ การถ่ายทำวิดีโอที่จำเป็นต้องใช้ภาพมุมสูง เป็นลูกเล่นเจ๋งๆ ให้งานออกมาดีที่สุด สอง ทีม production ใช้โดรนเป็นตัวช่วยในการเพิ่มลูกเล่นให้กับงาน จะช่วยสื่ออารมณ์ให้กับวิดีโอและรูปภาพ สาม ช่างภาพ การถ่ายภาพมุมเดิมๆ อาจจะดูธรรมดาไปแล้ว สำหรับช่างภาพมืออาชีพในยุคปัจจุบัน ช่างภาพจำนวนมากจึงหันมาเล่นโดรนควบคู่ไปกับการใช้งานกล้อง ดี เอส แอล อาร์ ที่จะทำให้ได้ภาพถ่ายหรือวิดีโอในมุมมองที่แปลกใหม่ เป็นทางเลือกให้สามารถสร้างสรรค์ผลงานได้ไม่มีขีดจำกัด สี่ นักข่าว อาชีพนักข่าวที่ปัจจุบันนี้มีความจำเป็นที่จะต้องรายงานข่าวแบบเรียลไทม์ หรือรายงานย้อนหลัง นำเสนอข้อมูล ข่าวสาร ความรู้และความจริง ให้คนดูได้รับทราบ ก็เป็นอาชีพหนึ่งที่จำเป็นต้องใช้โดรน เพื่อบันทึกภาพข่าวนั้นๆ โดยนักข่าวจะใช้โดรนบังคับติดกล้องรายงานข่าวสถานการณ์ต่างๆ นั่นเอง ถึงตรงนี้ยังเห็นแนวโน้มอีกว่านักถ่ายภาพอากาศยานไร้คนขับ ในอนาคตจะเป็นอาชีพใหม่ที่น่าสนใจ เช่น นักขับโดรนในภาคเกษตร และอีกหลายๆกิจการที่ต้องใช้โดรน ทำให้คาดว่าอุตสาหกรรมโดรนกำลังเฟื่องฟูอย่างมาก และโดรนกำลังเปลี่ยนโลกใบนี้ทีละน้อย ค่อยๆมีบทบาทสำคัญต่องานในกิจการต่างๆมากขึ้น และนี่อาจเป็นเรื่องสำคัญที่ผู้ที่สนใจจะต้องศึกษาและเตรียมพร้อมในเรื่องโดรนมากขึ้น พบกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ